เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวย <laughs> สวยมาดูอะไรฮะมาดูอะไร แม่กินข้าว แม่จะกินข้าวมีข้าวเหนียวตาเอาข้าวเหนียวมาให้ แล้วก็มีซุปหน่อไม้ เขาสวยสงสัย เอาซุปหน่อไม้ไปวางไม่ได้เดี๋ยวคว่ำ สงสัย อันนี้เขาเรียกผักกระถินลูกผักเกษตรบ้านเฮา ทางถ้าภาคกลางเขาจะเรียกผักกระถินลูก ผักกระถิน กินยังไงแม่กินยังไง กินยังไงแม่ ดมดูก่อนดมดมดม ดม กินได้ไหมแม่กินได้ไหม <laughs> กินได้ไหม มันก็หอมหอมดีนะแม่นะ หอมดีนะแม่นะเดี๋ยวจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้แม่ไปดีกว่าแม่ ไม่เอาแล้วแม่ไม่เอาแล้วกินไม่ได้ กินไม่เป็นแม่กินไม่เป็น ไปแล้วไปแล้วไปเข้าบ้านเจ้าหญิงละ <laughs> เข้าใหม่เข้าบ้านแล้วนะคะ เข้าใหม่ไม่ยอมอยู่ เข้าบ้านไปละ ไปเล่นต่อแล้วยังไม่เข้าบ้านเจ้าหญิงนะคะไปเล่นต่อ เล่นสายเชือกเสื้อแม่ ไหนไหนมาเดินโชว์หน่อยสิเดินโชว์หน่อยสิที่ปูเนี่ยที่ปูเนี่ยเดินดีมากเลยนะคะเกาะเท้าเด็กๆดีมากเลย เดินให้คุณตาคุณยายดูหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็วๆรับเล็บก่อนแม่ รับเล็บก่อนแม่ ลุกขึ้นเดินไหม ลุกขึ้นเดินไหมคะ ลุกเร็ว ลุกเร็วลุกลุกลุกมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ <laughs> เฉยจ๋า ช่วย เฉยเฉยจ๋า เฉยเฉยจ๋า มาทางนี้ค่ะลูก หาเร็วมาเร็วหาแม่หาแม่มาหาแม่เร็วทางนี้ทางนี้ มันจะเล่นอย่างเดียวนะคะ จะเล่นอย่างเดียว พื้นปูนี่ดีมากๆเลย <laughs> ดีทุกอย่างแม่ได้นอน ลูกได้เดิน นั่งกินข้าวตรงนี้นะคะ <laughs> อุ้ย ใช้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ต้องกราบขอบคุณ คุณหมอและภรรยาท่านมากๆเลยนะคะมีอะไรก็ส่งของดีๆมาให้เด็กๆได้ใช้ได้กินได้ใช้กัน ไม่ว่าอาหารแมวป่วยอะไรส่งไป หลายที่เลยนะคะท่านให้ความเมตตามากอ๋อนั่นๆๆจะดีดใส่นี่ นี่จะดีดใส่บ้านเจ้าหญิงเขา อ๋อจะไปเล่น จะไปเล่น <laughs> สวยเอ้ยสวย เห็นไหมการเดินไม่ได้ไม่ใช่อุปสรรคนะลูกเนาะ ไม่ได้มีปัญหา ชีวิตหนูมีความสุขแค่นั้นพอแล้วนะลูกนะ ชีวิตหนูมีความสุขพอแล้วเดินไม่ได้ไม่มีปัญหา นะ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  ดูทำดูทำดูทำนะคะ ดูเขาสวย เนี่ยคือการที่เขามีความสุขนะคะเนี่ยแมวอ่ะเวลาเขามีความสุขอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แมวที่เขาเดินไม่ได้เขามีความสุขเขาแบบอยู่แบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ยดีดเข้าแล้วเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นแล้วนะคะดีดเข้าแล้ว เข้าไปแล้วบ้านเจ้าหญิงน้อยของแม่ เจ้าหญิงเหรอคะ เจ้าหญิงสวยๆเหรอคะลูก สวยจ๋าไหนดูสิอะตะเอ เจ้าหญิงน้อยของแม่เหรอคะ ตะเอ <laughs> อะตะเอ ตะเอเจ้าหญิงน้อยของแม่เหรอคะ ตะเอ อะอะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนต่อจะไปไหนต่อไปไหนคะ ไปไหนคะมีความสุขจังเลย ความสุขทั้งแม่ทั้งลูก <laughs> แม่ก็มีความสุขนะคะขอให้ลูกแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเดินไม่ได้ไม่ใช่ปัญหานะคะ มือแม่สองมือนี่แหละจะคอยประคองลูกเองนะ <laughs> จะคอยประคองลูกเอง คำว่ามือแม่สองมืออาจจะเป็นคำคม <laughs> คำคมสักอย่างหนึ่งอยู่นะ <laughs> สองมือแม่ <laughs> จะเป็นคำคม <laughs> อภัยทานทุกสิ่งอย่างนะคะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว <laughs> คนเก่งคนเก่งเหรอคะ คนเก่งเหรอคะ มาอีกไหมมาอีกไหม ให้แม่กินข้าวก่อนดีไหม ให้แม่กินข้าวก่อน นี่กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว ถ่ายคลิปตอนเที่ยงแม่ยังไม่ทานข้าวเช้าเลย ยังไม่กินข้าวเช้าเลยลูก กินแต่ขนม เอ๊ะ หนูกินข้าวกันแล้วอ่ะหนูก็สบายสิ ลูกๆหมาแมวจะกินข้าวกันก่อนดูดูกระดีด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 ดูดู ดูดีดนะคะ ดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลูกๆหมาแมวกินข้าวหมดแล้วแม่กินทีหลัง แม่กินทีหลัง ดีดเห็นไหม มีความสุขเหลือเกิน วันนี้คลิปก็สวยเยอะหน่อยนะคะ เอ้าเล็บนี้แม่ไม่เห็นได้ไงอ่ะ แม่ไม่ได้ตัดเหรอ ไม่ตัดไม่หมดเหรอลูก ตัดเล็บให้ไม่หมดเหรอคะ ตัดเล็บให้เขานี่ต้องให้ตัดให้ไวนะคะ ตัดให้ไวต้องรีบตัดเพราะว่าเขาโวยวายนะคะใส่เสื้อก็ไม่ได้นะ ใส่เสื้อ ให้สำหรับตัดผมไว้ตัดขนตัด <laughs> แม่โอ๊ย โอ๊ยรัว รัวไปหมดลิ้นแม่เนี่ย ตัดใส่เอาจะพูดไม่ได้ <laughs> จะพูดไม่ได้แล้วเอา ใส่เสื้อเพื่อจะตัดเล็บอ่ะ ได้แล้วเนาะใส่เสื้อเพื่อจะตัดเล็บไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลยโวยวายเอาใส่เสื้อนี่โวยวายโวยวายมากๆเลย ทำดูก็ทำดูก็ทำดูก็ทำโอ้ย FC ดูไปยิ้มไปแน่ๆเลยลูก FC ดูไปยิ้มไปแน่ๆเลย วันนี้มีแค่พ่อสวยนะคะมีคลิปพ่อสวยเยอะแยะเลยวันเนี้ยแล้วก็ วันต่อๆไปค่อยเอาพ่อใหญ่เนาะ <laughs> กับแตงโมคิดถึงใครอดใจไว้ก่อนนะคะตอนนี้เอาข้าวสวยไปก่อนข้าวสวยมีคลิปน่ารักน่ารักให้ FC ได้ดูกันนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะ พอยังพอยังเดี๋ยวแม่จะไปกินข้าวกับ ซุปหน่อไม้ ตาซุปหน่อไม้มาฝากแล้วเก็บผักข้างทางมาให้ด้วยเอ้าน่ะน่ะน่ะ เก็บผักข้างทางมาให้ด้วยข้าวสวยบอกกินไม่ได้ ข้าวสวยกินไม่ได้แม่กินเถอะข้าวสวยบอก ดูสิ สมาชิกเด็กๆทั้งหลายเห่ากันใหญ่ แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> ข้าวสวยมาโชว์ความน่ารัก ท่านี้ก่อนนะคะวันหนึ่ง8 นาทีมี FC บอกแม่มาให้ได้8 นาทีนะคะถ้าได้8 นาทีนี่ โฆษณาจะเข้าเยอะว่างั้น <laughs> จะได้ตังค์เยอะว่างั้น ก็แม่ก็ทำตามที่ FC สอนมานะคะ FC สอนอะไรมาที่มัน มีผลดี เป็นเรื่องดีแม่เกียงก็ทำตามได้แม่เกียงก็ทำตามนะคะถ้ามันไม่เหนือบากกว่าแรงเราอะนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณก่อนลูกขอบคุณค่ะ สวยจ๋า สวยจ๋าขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะก่อนบ๊ายบายก่อนยกมือบ๊ายบายเร็ว ยกมือบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ซุปหน่อไม้ข้าวเหนียว กับผักข้างทางค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ <laughs> อร่อยแค่นี้ก็อร่อยค่ะ <laughs> จะจกข้าวเหนียวเหรอลูกฮะสวย จะจกข้าวเหนียวเหรอ หืม สวยเอ้ย กินเป็นไหมอะข้าวเหนียวอะ ฮะ กินเป็นไหมลูก อ่ะจะจกข้าวเหนียวอ่ะ เอ้า <laughs> กินไม่เป็นหรอกแม่ไม่เคยกินแม่ สงสัยเฉยๆแม่ ตั้งขึ้นอีกทีที่ ตั้งขึ้นอีกทีดิ เดินมาดูสิ มาดูสิลูก สวยจ๋า มาดูข้าวเหนียวสิ <laughs> กิจกรรมก็สวยเยอะมากเลยวันนี้ ไม่เอาแล้วใช่ไหม ไม่เอาใช่ไหมคะ ไปแล้วแม่ไม่เอาแล้ว กินไม่ได้รู้ว่ากินไม่ได้ไปแล้วแค่สงสัย <laughs>